สบายดี เอฟ ซี น้องขวัญนะจ๊ะ
โอ้ทุกคนบรรยากาศดีๆ สบายดี สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้น้องมิมี่ก็อยู่ที่สวนลอยฟ้าดุสิตเซ็นทรัลพาร์คนะคะ ทุกคน นี่คืออหยังทุกคนนี่ โอ้ทุกคน หินแม่นบอกพี่พี่ เอฟ ซี อันนี้คือหินใช่ไหมคะ อ๋อทุกคน ดูไอเดียฝีมือของคนไทย สวยงามมาก แล้วก็เป็นบรรยากาศแบบดีมากเลยอ่ะทุกคน แต่ว่าตอนนี้ฝนตกแล้วทุกคนตกปล่อยๆแล้ว แต่ก็ยังดีน้องมี่ได้มาเห็นด้วยตนเองแล้วทุกคน ตอนแรกว่าจะมาอาทิตย์ที่แล้ว แต่ว่าฝนตกก่อนก็เลยไม่ได้มา แต่วันนี้มาแล้วมาถึงแล้วค่ะ แต่ว่าตอนนี้ฝนเพิ่งตกนะคะ
ได้ยำแยะนี่จ้ะ
นี่ทุกคน
นายกินยักษ์
ตอนนี้เป็นเวลาสองทุ่มนะคะสองทุ่มพอดี
สไตล์โดย
ต่างชาติมากันถ่ายรูปกันเลยทุกคนดู
ไม่จ้าเนี่ย
พี่พี เอฟ ซี
โอ้น่ะโอ้ไหนบอกคุยกันรู้เลย โอ้ตะไคร้นะ ตะไคร้
สวยมากทุกคน โอ้ทุกคน สวยมาก วันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะคะทุกคนพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคน มุมไหนก็มีแต่นักท่องเที่ยวหรือว่าพี่ๆเลิกงานกันแล้วก็มาถ่ายรูปกันนะทุกคน มาชมวิวสวยๆงามๆโอ้สวยมากทุกคน นี่สาวน้องขวัญ เธอ โอ้ทุกคนตรงนี้น้องมีนะสะออนแต่ถนนประเทศไทยทุกคน แบบว่ามันสวยงามมากทุกคน แล้วก็ไปมาสะดวกสบายทุกคนสวยงามมาก ทุกคน โอ้ทุกคน ฝนก็ตกปล่อยๆแล้ว ตอนนี้สวนลอยฟ้านะคะทุกคนโอ้รถไฟฟ้ามาอีกแล้วทุกคน รถไฟฟ้ามาอีกแล้วโอ้รถไฟฟ้ามาอีกแล้ว สวยงามมากเลยพี่พี่ แบบไปมองไปทางไหนก็มีแต่ เอ่อ ถ่ายรูปกันนะทุกคนแบบว่ามันสวยนะทุกคน สวยมาก อู้ทุกคนเบิ่งในถนนนะทุกคน จักเท่าไรสั้นคุณพี่ เอฟ ซี ก็ หนึ่งสองสามสี่ ห้าสะพานลอยทุกคนโอ้ยทุกคน ว้าว โหดโพมักโมมักแตงพี่น้อง ถนนประเทศไทยนี่ สุดยอดจริงๆ มองทุกคน โอ้ เป็นอะไรสาวขวัญน้องขวัญ ฮะ
ว่ายังไงคะ
ไปไหนจ๊ะ ตอนนี้ฝนตกปล่อยๆแล้วตอนนี้
ไปไหนไม่ได้แล้วฝนตกกลับ
กลับทุกคนตอนนี้ฝนลงเม็ดแล้ว เราจะไปที่ไหนกันนี่ ไปที่ไหนกันคะทุกคน
เราไม่มีหูบอก
คืออหย่างจ๊ะ
อันนี้เขาเจ้าสิเปิดใหม่แล้วนี่
แมนจะบอก
แม่นแต่ว่า
เป็นร้านค้าติหรือว่าพอขายอหย่าง
เออ ที่เห็นที่เห็นพี่พี เอฟ ซี เพิ่นว่าเพิ่นสิเปิดเพิ่นสิเฮ็ดเพิ่นสิเปิดใหม่แต่ว่ายังบ่ทันได้แล้วนะ
แม่นบอก
แต่เฮาแต่ว่า
นี่ทุกคนข้างหลังน้องไม่มี
น้องขวัญน่ะรู้ว่ามันคือ หยัง พี่ เอฟ ซี รู้ ว่าน้องขวัญบ่รู้ นี่นะ จะสิเปิดใหม่ คือประเทศไทยนี่บ่หยุดพัฒนา
หึ แม่น
ประเทศไทยนี่บ่หยุด
พัฒนาไปเรื่อยๆทุกคน
คือกัน
เอ้าเธอทำไมพาเดินออกมาตากฝนเนาะ
เอาแต่เธอพากันเดินเนาะ
<laughs> เสาะมาสองคนมื้อนี้นะแจ้งอีหยังพี่พี เอฟ ซี เอ้ย ไปผิดไปถูกเลย
โอ้โหตี ตีกันตายเนาะ
ไปผิดไปถูกแล้ว คนพามากับ พาหลงถีบหลงทาง โอ้โห
นี่จุดนี้สวยมาก
สวยอ่ะทุกคน
โอ้
นี่
วิวสวยจริงๆเสียดายกล้องน้องขวัญหก
ว้า ว สุดยอดมากทุกคน แต่ว่าฝนมันตกทุกคนเลย พี่ๆเราก็เลยออกมาเข้ามาข้างนี้นะคะ
ฝนมันตก
ไปทางไหนจ๊ะ
กลับ
หาทางกลับถูกไหมทีนี้
กลับถูก ไม่ต้องแวะน้องมิมี่น้องมิมี่เดี๋ยวมาจบคลิปก่อน
เราจะกลับถูกไหมพี่พี่ เอฟ ซี ล่าสุดจะกลับถูกกันไหมคะ
ก็คลิปนี้ก็จะ
เสียดายนะทุกคนแบบ บรรยากาศดีมาก
ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
แต่ว่าฝนตกพี่พี่ เอฟ ซี ช่วงนี้
พบกันใหม่โอกาสหน้านะคะทุกคนคลิปหน้านะคะเจอกับน้องขวัญใหม่นะคะ
ช่วงนี้ฤดูฝนนะคะทุกคนพายุเข้าเนาะ ยังไงก็
ฝากให้
พี่พี่ เอฟ ซีก็
ฝากเอฟ ซี
ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ด้วยความห่วงใยจากน้องมิมี่นะคะพี่พี่ เอฟ ซี เดี๋ยวไม่สบายกันนะคะ
คลิปต่อไปนะคะ เข้าไปเป็นกำลังใจให้น้องขวัญด้วยนะคะทุกคน
ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนน้องมิมี่ก็ยังเป็นหวัดเจ็บคออยู่นะทุกคน
น้องขวัญก็จะขอกล่าวคำว่า
มาโดนฝนอีกแล้ว
ดีถ้าน้องขวัญพูดผิดพูดถูกก็ขอโทษขอ
ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องมิมี่ด้วยนะคะ ฝากติดตามช่องน้องมิมี่ด้วยนะคะพี่พี่ เอฟ ซี แบบบรรยากาศร่มรื่นมากสบายนะพี่พี่ ไป เราจะไปทางไหนต่อจ๊ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้เราก็จบเพียงกันเท่านี้นะคะทุกคน เจอกันคลิปหน้า นะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย